君さえいなきゃよかった。こんな気持ちと知らないから。
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ไม่รู้จะตะโกนทำไมนะครับ วันนี้ผมมา อยู่เซิร์ฟของตัวเองนะครับ มีชื่อว่า HallZerkZ นะครับ เป็นเซิร์ฟแนวเกราะสีนะครับ ยังไงล่ะ50 300ป่ะถ้าจำไม่ผิดอะไม่รู้นะ ไม่เคยศึกษาเพื่อนนั้น วันนี้ผมจะมารีวิวเซตนะครับ เพิ่งกินข้าวอิ่มนะครับ มารีวิวเซตที่ผมใส่ตอนนี้ก็เป็นเซต Legendary นะครับ ใช่ป่าวะ อย่าอ่านออก Legendary นะครับ เป็นเซตได้จากกล่องสุ่มนะครับ เนี่ย แบบ โคตรเท่อะไอ้เหี้ย เดี๋ยวต้องทิ้งประมาณนี้ เป็นไง สวยโพด สวยโพด ก็เอาทิ้งไว้ตรงนั้นนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น เฮ้ยขยะจะรีว่ะ นี่ก็เป็น300นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงคูณ2อันนี้ก็ทิ้งไป ดูดิโคตรเท่อะ ส่วนนี้ก็เป็น50ดูดิ50โคตรกังอะเอ้ยไม่ใช่ดิ50โคตรเฟี้ยวอะมีดาวบนหัวด้วยอะเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวขยะมันดี ขี้เกียจเสียงมาไหม เทโพด50อะ นี่นะครับ โอ้โหโคตรเฟี้ยวอะ เฟี้ยวเกิน50ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนเลงอ่ะก็จะมีเป้า ดูนะ นี่เห็นปะ โอ้โห ส่วนนี่ก็เป็นปืน90นะครับ ซื้อแบ็กกัน ดูดิเสียงโคตรลั่นอ่ะ พูดง่ายเสียงมันแรงไหม น่าจะประมาณนี้นะ โคตรลั่นอ่ะ ส่วนนี้ก็เป็นปืนอะไรวะ150นะครับ ปืน150แจ๊ะแจ๊ะ ดูดีลายอะไรวะลายแอฟริกันวะ หรืออังกฤษวะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นั่นแหละ ส่วนมาดูเซตฟาร์มนะครับ เอาไว้ก่อน เซตฟาร์มไม่รู้ว่าจัดไว้หรือเปล่านะ ก็ลืมเหมือนกัน โอ้ delay โคตรนานไอ้เหี้ย เดี๋ยวว่าจะปรับ delay อยู่ นั่นไงไอ้เหี้ย ส่วนนี้ก็เป็นตารางโปรโมชั่นนะ เดี๋ยววันหน้าวันจันทร์พี่เจเขาจะมาโปรโมทนะครับซึ่งคลิปผมก็น่าจะลงวันนี้นะ มาดูฟาร์ม ฟาร์มแบบเซ็ตโคตรสวยอ่ะไม่อยากจะโม้ เดี๋ยวแม็กปืนเนี่ย พีมา โอ้มึงวิ่งหนีไปไหนวะ แหลก FPS ตกไอ้เหี้ย แหลกแหลกแหลก นี่นะฟาร์มก็ยากแค่ฟาร์มครับ ดูดิเซตโคตรสวยอะไอ้เหี้ย ดีไม่ดีสวยก็50แล้วมั้งเห็นเด็กในเซิร์ฟเขาบอกอะ ส่วนปืนฟาร์มนี่ปืนนี้จะดีกว่าสีขาวนะครับ แบบแรงกว่าประมาณ1มั้งไอ้เหี้ยถ้าจำไม่ผิดอะ ส่วนมาดู ไอ้ การเติมนะครับ สมมุติว่าผมเติมมา300วันนี้เป็นคูณ2ครับป่ะ ขี้เกียจสักของ สมมติวันนี้คูณ2คูณ2ก็จะได้12กล่องนะ300เนี่ย แล้วพวกนี้ก็จะได้เท่าไหร่วะ12น่าจะ24นะ นี่แหละก็ประมาณนี้ double ด้วยคูณ2เปิดจึ๊บ ปืน50ออกไม่ดูใจเลย จึ๊บโอ้โห2กล่องออกไอ้เหี้ย คุ้มโพด ดูดิปึ๊บโอ้โห90ปึ๊บ300กว่า50กว่า50ปืน50เดี๋ยว ผมมีศูนย์ครับเราทำอย่างนี้ จึ๊บ ได้แล้ววะกว่า10หัว10ปืนอะไรวะไอ้เหี้ยลืมเป็นไง คุ้มโพดดูดิ โคตรคุ้มอ่ะ ดูดิ คูณ2อ่ะเนี่ย ถึงกล่องมันจะเป็นของแถมก็เถอะไม่ดิไม่ใช่ของแถมนะครับ ดูดิแม่งคุ้มโพด ใครเติมแม่งก็คุ้มอ่ะ ก็เติม300จะได้ชื่อสีไปนะครับ อะไรวะเนี่ยแม่งโคตรแตกเลยเหี้ยภาพ เสียการเปลี่ยนสีเติม300 บาทขึ้นไปนะครับ ก็โอเคครับสำหรับที่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเจอกัน